เขียวแล้วด้วย ภาพไม่มา มาแล้ว มีเสียงไหม สวัสดีครับ ผมช่างกรนะครับ ช่อง Zero Fram นะครับบน YouTube นะฮะ แล้วก็ Facebook ก็จะเป็นเพจอุปกรณ์โซลาร์เซลล์และปั๊มน้ำ DC นะครับ วันนี้ผมจะมา ให้ดูนะครับเป็นชุด off grid นะครับไฮบริด สำหรับใช้ไฟ ในสถานที่ไฟฟ้าไม่ถึงนะครับหรือว่าใช้ไฟกลางคืนอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีหลายแบบนะครับอย่างตัวอย่างที่เอามาให้ดูนี่ก็จะเป็นตัว 1,600 วัตต์นะครับ 1,600 วัตต์ แบตเตอรี่ 100 แอมป์ 2 ลูกนะครับเป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ ชุดที่ให้ดูนี่จะเป็นแผงโมโน 450 วัตต์ 2 แผงนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าได้นะครับปกติเพราะอินเวอร์เตอร์จะเป็น อินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงนะครับตัวนี้จะ peak 3 เท่านะครับ peak เยอะกว่าอินเวอร์เตอร์ธรรมดาทั่วไปนะฮะ อย่างอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็จะมีเขาจะมี charger ให้ในตัวนะครับเป็น MPPT ชาร์จนะครับ MPPT ชาร์จให้ในตัวเลยนะฮะ เราไม่ต้องซื้อ charger เพิ่มนะครับ ต่อแผงเข้าก็ใช้งานได้เลย ตัวนี้จะพิเศษตรงที่ว่าเขาจะสามารถผสมกับไฟบ้านได้นะครับเป็นระบบไฮบริดนะฮะ เป็นไฮบริดผสมไฟบ้านนะครับ ตัวนี้ก็ การใช้งานก็ ใช้ทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าได้นะครับ พัดลมหม้อหุงข้าวพวกนี้ครับได้หมดเลยครับตัวนี้ ตัว เดี๋ยวผมให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับจะมี หลายชุดอยู่แต่ไม่จำไม่ได้ว่าเอาคลิปไปตรงไหนมั่งในอย่างชุดนี้ นะครับอย่างชุดนี้ก็จะเป็น 3,000 วัตต์ 24 โวลต์นะครับ แต่ชุดนี้ใช้แผง 6 แผ่นนะฮะใช้แผงเยอะหน่อยพอดีลูกค้าใช้ไฟกลางคืนเยอะนะครับ เป็นโมโน 450 นะครับ ทั้ง 6 แผ่นเลย ตัวนี้ก็ต่อลงกับอินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์ของ ตัวยี่ห้อ NX100 นะครับ รุ่น NX100 ของ LV นะฮะ LV Topsun ตอนนี้ลูกค้าไปเปิดไฟให้กับฟาร์มไก่นะครับ เปิดไฟให้ไก่กลางคืนนะฮะ ถ้าเป็นชุดที่ประหยัดกว่านี้ ก็จะมีนะครับ เป็นตัว ประหยัดกว่านี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ pure sine เหมือนกันครับ แต่ว่าจะ แบตเตอรี่จะเป็นแบตเตอรี่น้ำธรรมดาทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ charger ก็เป็น MPPT นะครับ ที่ผมทำผมจะทำแต่ MPPT นะฮะ อันนี้ก็ใช้สว่านใช้หินเจียได้นะ ชุดถูกนะก็ใช้สว่านได้ ตัวนี้ให้ดูนะฮะ นะครับ น่าจะไม่มีคลิปอยู่ในคอมนะ น่าจะไม่มีคลิปอยู่ในคอม ตัวระบบ on grid คลิปน้อยหน่อย ส่วนมากจะเป็นคลิปพวกปั๊มน้ำ เยอะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบตเจลนะครับ100 แอมป์2ลูกนะครับ เป็น อินเวอร์เตอร์ 1,600 วัตต์ อินเวอร์เตอร์พวกนี้มันเหมาะสำหรับใช้งานหนักนะครับ ใช้งานหนักๆนี่ ซื้อแบบนี้ครั้งเดียวจบครับ ซื้อแพงหน่อย แต่จบ ก็ใช้แอร์ได้ด้วยนะครับชุดนี้ ลูกค้าใช้กับแอร์อินเวอร์เตอร์ ขนาด 9,000 BTU อยู่นะครับ เปิดกลางวันนะครับ เปิดแอร์กลางคืนก็ลูกค้าบอกใช้ได้ถึงตี 2อยู่นะครับสำหรับชุดแบต 100 แอมป์เนี่ยนะครับ เพราะกลางคืนแบตพอแบตหมดก็จะใช้ไฟหลวงต่อนะครับวันนี้เอาลูกค้าไปทำเป็นลดค่าไฟนะครับ ลดค่าไฟในบ้านนะครับ อย่างพวกร้านค้า ชุดนี้ก็เหมาะมากนะครับสำหรับร้านค้า ร้านขายของชำพวกนี้ครับ ใช้ดีเลยครับร้านขายของชำที่มีตู้แช่3ตู้4ตู้นะครับ เอาชุดนี้ไปใช้สบายครับ ลงทุนครั้งเดียวก็ลดค่าไฟได้กลางคืนก็มีไฟใช้นะครับ ไฟดับไฟตกแต่ว่าไฟบ้านนี้จะไม่ดับนะจะติดอยู่ตลอดเวลาเลย เพราะตรงนี้จะมีแบตเตอรี่ด้วย <coughs> การทำงานเขาก็จะต่างจากพวกที่เป็นระบบ ขนานไฟหรือที่เรียกว่า on grid นะครับการทำงานก็จะต่างกัน on grid นี่คือเขาจะไปขนานกับไฟของการไฟฟ้า เพราะนั้นเราต้องขออนุญาตนะครับต้องขออนุญาตการไฟฟ้านะฮะ พอไฟตกไฟดับ on grid นี่จะใช้งานไม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบนี้ไฮบริดเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับไฟตกไฟดับใช้ได้หมดนะครับไฟตกไฟดับก็ใช้งานได้ครับ ตัวไฮบริดเนี่ยอย่างตัวเคสนี้ลูกค้าก็ให้ทำ main สำหรับแอร์นะครับ main แอร์1ตัวแล้วก็มีปลั๊ก แล้วก็ใช้ไฟ ลงรถนะครับตัวนี้ลูกค้าก็ทำเป็นลดค่าไฟนะครับ มีไฟหลวงอยู่แต่ว่าทำลดค่าไฟนะฮะ ใช้2แผงครับ ตอนนี้กลางวันลูกค้าจะใช้กับแอร์ขนาด 15,000 BTU นะครับ ใช้กับแอร์ 15,000 BTU กลางวันนะครับ กลางคืนก็ ใช้ไฟหลวงทั่วไปครับถ้าแบตหมดนะฮะเพราะระบบจะสลับอัตโนมัตินะครับไฟจะไม่ดับนะฮะตัวนี้ ระบบสลับเองนะครับ ก็ ผมหาตัว ที่เป็น ชุดราคาถูกกว่านี้สักหน่อยนะเดี๋ยวดู ซิมันอยู่ไหนนะ เก็บงานไว้หลายจุด อยู่ในฮาร์ดดิสก์ลูกเดียวนี่แหละแต่ว่ามีหลายไดรฟ์ก็เลย หาไม่เจอ อย่างการใช้งานนะครับระบบ off grid ถ้าเราจะติดตั้งนะครับ เราต้องรู้ว่าเราต้องใช้ไฟ อะไรบ้างก่อนนะครับ ถึงจะเหมาะสมนะครับเพราะว่าอย่างระบบพวกนี้เขาจะใช้แบตเตอรี่เป็นหลักใช่ไหมครับกลางคืนเนี่ย เราต้องแจ้งช่างเลยนะครับถ้าเราจะติดตั้งคือต้องแจ้งว่า เราต้องใช้มีทีวีขนาด กี่นิ้วนะครับกี่เครื่องมีตู้เย็น นะครับเครื่องซักผ้า ขนาดกี่กิโลกินไฟกี่วัตต์นะครับเราต้องแจ้งช่างแล้วช่างเขาจะคำนวณระบบให้ได้นะครับ แล้วทีนี้เวลาติดตั้งเราจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องการใช้งานนะครับ จะใช้งานได้ ยาวนานเลยครับถ้าเป็นแบบนี้นะฮะใช้งานได้ยาวเลยครับ แต่ถ้าเราจะติด เลยโดยเราไม่แจ้งข้อมูลช่างเบื้องต้นเนี่ย ใช้งานไปอาจจะมีปัญหานะครับเพราะว่ามันใช้งานไม่ได้ตามที่เราคิดนะครับ ตามที่เราหวังนะครับใช้งานไม่ได้ตามที่เราหวังนะครับ เนี่ยครับอย่างเป็นชุดถูกก็จะเป็นชุดแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผม เปิดให้ดูครับนี่ครับเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ประมาณ 2,500 วัตต์นะฮะ วัตต์ peak นะครับวัตต์แท้ๆก็อยู่ประมาณ 1,000 วัตต์นะครับ charger ก็จะเป็น MPPT นะครับ นะฮะแบบนี้ฮะ เป็น เซต ประหยัดเป็นแบตเตอรี่ก็เป็นแบตเจล100 แอมป์2ลูกนะครับ เซตนี้ติดตั้งอยู่ 35,000 ครับ แผง ตัวนี้เป็น340 วัตต์2แผงนะครับ หรือว่าอย่างเรามีชุดปั๊มน้ำอยู่แล้วก็สามารถเอาชุดนี้ไปต่อได้นะครับต่อจากชุดปั๊มน้ำได้เลยครับ ก็ใช้ไฟได้ตอนที่เราไม่เปิดน้ำเราก็ชาร์จแบตนะฮะไม่เปิดน้ำเราก็สามารถชาร์จแบตได้ ใช้ไฟกลางคืนนะฮะเก็บไฟไว้ใช้กลางคืนได้อยู่ทุ่งนานะครับ ก็จะมีหลายแบบนะครับพวกชุดใช้ไฟกลางคืนแบบนี้นะครับตามที่เขาขายตาม Lazada ก็จะมีนะชุดถูกๆที่ชาร์จเป็น PWM สีเขียวๆสีฟ้าๆนะครับตัวราคา1,000 กว่าบาท 2,000 นะฮะทั้งชุดเขาอะ พวกนั้นก็เหมาะสำหรับเอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับเปิดไฟกลางคืนก็สักชั่วโมงนึงแล้วก็ปิดอย่างเงี้ยครับ มันจะใช้ไฟทั้งคืนไม่ได้นะครับไม่เหมือนแบบนี้นะแบบนี้จะใช้ไฟทั้งคืนได้เลยครับ แต่ราคาก็จะสูงกว่านะครับอย่างตู้นี้เฉพาะตู้เนี่ยพร้อม charger แล้วก็อินเวอร์เตอร์เนี่ยอยู่ 8,500 บาทนะครับตู้เนี่ยอย่างเราติดตั้งเองนะครับ ชุดนี้ก็ใช้กับชุดปั๊มน้ำนะฮะ ลูกค้ามีปั๊มน้ำอยู่3แผงนะครับก็เอามาต่อได้ครับ เอามาต่อกับปั๊มน้ำนะฮะ เราใช้งานได้ครับ ใช้ไฟกลางคืนทีวีตู้เย็นได้สบายเลยครับ ใช้ไฟกลางคืนได้สบายสบาย นี่เดี๋ยวผมให้ดูชุดที่ผมใส่กับเป็นรถเข็นนะครับ สูบน้ำได้ ก็ ใช้ไฟกลางคืนได้นะครับ ทำแยกระบบออกมานะฮะ หาวิดีโอก่อน เอาไว้จุดไหนเนาะหาไม่เจอแล้ว <laughs> หาไม่เจอแล้ววิดีโอ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ถามมาคอมเมนต์มาสอบถามที่ ช่องได้ครับ หรือเข้าไปดูที่เพจก็ได้ครับ อุปกรณ์โซลาร์เซลล์และปั๊มน้ำ DC นะครับ เข้าไปดูที่เพจได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ